ครับสวัสดีครับวันนี้ผมเต่านินจานะครับอาสาพามาเจาะความจริงกันที่ประเทศพม่าครับ ด่านนี้เป็นด่านแรกนะฮะที่จะเข้าสู่ เชียงตุงนะครับซึ่งวันนี้เราจะไปแจกของรอบที่สองนะครับ บ้านไกลป่าแลวนะฮะเชียงราบนะครับซึ่งเราไปมาเที่ยวหนึ่งแล้ว วันนี้เราจะนำเอาสิ่งของทั้งหมดเนี่ยนะครับไปแจกอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวพม่าที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมนะครับครับเมื่อสักครู่เราบอกว่าเราจะนำสิ่งของไปแจกที่ ป่าแลวเชียงราบนะครับนี่คือทีมงานที่ไปด้วยกันนะครับเป็นพี่น้องเราที่ฝั่งพม่านี้นะฮะมีน้ำใจเหมือนกับที่เราได้ดำเนินการนะครับ เสร็จแล้วนะฮะเราจะเห็นว่า นี่คือสิ่งของนะครับมีทั้งเสื้อผ้านะครับ ที่เราจะนำไปแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติหรืออุทกภัยนะครับ ถัดมานะฮะ เราจะเห็นว่านอกจากคันนี้แล้วนะครับเรามี น้ำนะฮะ ซึ่งน้ำนี้เราได้รับการบริจาคจากพ่อแม่พี่น้องชาวพม่าเรานะครับเราจะเห็นว่า เป็นน้ำดื่มนะครับ นะครับเป็นน้ำดื่มของ พม่าเรานี่คือน้ำใจนะฮะที่เราจะนำไปช่วยเหลือกันนะครับ อ่าสำสำหรับคันนี้นะฮะคันนี้ก็จะเป็น อ่าพวกของอุปโภคบริโภคแล้วก็มีอัฐบริขารที่เราจะนำไปแจกกับทางวัดด้วยนะครับ และก็นี่ก็คือทีมงานนะฮะที่เราจะไปร่วมกัน นะครับนอกจากนี้นะครับ นอกจากนี้ ทางท่านกำนันอู๊ดนะครับก็ยังมี ปูนมีเหล็ก ที่จะไปช่วยสร้างบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบปัญหาด้วยนะครับเพราะพ่อกำนันเราถือของเดินตามหลังมานะครับขอช่างภาพ จับที่พ่อกำนันหน่อยนะฮะนะฮะเราจะเห็นว่านี่คือพ่อกำนันเรานะครับ ที่นำเอาสิ่งของต่างๆเหล่านี้นะครับที่จะเข้าไปช่วยนะครับในรอบที่สองนี้นะครับ ส่วนคันนี้นะฮะคันนี้เป็น อีกคันหนึ่งนะฮะ มี ผ้าห่มด้วยนะครับแล้วก็มีสินค้า ขอโทษนะฮะมี ของอีกหลายชิ้นนะฮะที่เราจะนำไปแจกนะครับ ส่วนข้างในนี้นะฮะนี่คือทีมงานเรานะครับ ทีมงานเราจากฝั่งท่าขี้เหล็กนะครับเออขออภัยฮะ จากฝั่ง แม่สายนะฮะจะเป็นพี่น้องของดอยผาหมีนะครับ นี่ครับที่เรา ไปร่วมกันนะครับจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ไปร่วมกันครั้งหนึ่งแล้วนะฮะรอบนี้รอบที่สองส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราจะนำไปในพื้นที่แล้วจะ บอกกล่าวให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
หลานเนี่ย
เออมาออกมาหลายแต่ที่อันที่ห้องปักหลานเต่านินจาเนี่ยเขาเนี่ย
อ๋อ โอ้แต่ข้างมันตัวแล้วค่ะ
เออ ใจเขาเป็นอ่าตำรวจ
แต่ว่าอ๋อ
ใช้เนี่ยนั่นแต่เต้ากันเยอะใช่ไหม
ช่วยช่วยพี่น้องเราฝั่งนี้ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เพราะทางโน้นทำไม่ดี
ที่ห้องภาคอะไรหลานตำรวจในตำรวจอยู่นี่ครับเจ้าเป็นอะไรที่ห้องมาใช่ไหม
ขอบคุณมาก อ๋อ
โอ้ข้าวฝั่งนี้ไปกองอยู่นู่น นะ
ในเรื่องเขาคิวของเขาด้วยนะ
เดี๋ยวเก็บกวาดไปเยอะแล้วมาที่มัน
นั่นมาในมอโตเด็กเจ๊นะ
เนาะ
เป็นก็เป็นไม่มา
เออ
เป็นเรื่องของเวียดนาม เก็บฟองเนี่ยมันนั่นเป็นไม้ใหญ่เนาะเนี่ย เป็นมีเนาะ โลสลาหน้าเนี่ย
อ๋อตรงน้ำมันแน่นอน เยอะ นี่คนเนาะอ๋อเดี๋ยวนี้เนาะ เอ้ย เนาะ เนาะเดี๋ยวนี้ชมถึงถูกไหม ชมถึงหน้าเขาเขาไม่รู้ตัวเนาะ มอ ที่ที่ต่ำ
ครับ เราเดินทางมานะฮะจากด่านเมื่อเช้าที่ผมได้ บรรยายรายละเอียดให้ ท่านได้ทราบนะครับตอนนี้เรามาถึงที่หมายแล้วครับคือบ้านน้ำไกลป่าแลวเจียงราบนะครับที่ถูกน้ำท่วมน้ำป่าซัดนะครับมีท่อนซุงมีไม้หลากหลายครับถล่มเข้ามาในหมู่บ้าน ในขณะนี้เรากำลังนำเอาของที่เราจะบริจาคเที่ยวที่สองนี้นะครับกำลังลง นะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง ที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัยหรือว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ได้รับในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นรอบที่สองเนี่ยเรามาด้วยแรงใจนะครับ นอกจากทีมงานของเราแล้วนะครับก็มีทีมงานของพ่อกำนันอู๊ดนะครับแล้วก็วันนี้โชคดีครับท่านที่เคารพครับวันนี้เรามีท่านสสนะฮะของพรรครัฐบาล ได้เดินทางมาอำนวยความสะดวก แล้วก็ มาร่วมนะครับในการแจกสิ่งของให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยด้วยเดี๋ยวสักครู่เราจะคุยกับท่านนะครับตอนนี้เรากำลังนำเอาของลงครับ ความเมตตาจากท่าน ให้มา
ได้ฝากเยอะกับไปนะผม
พอเกิดบอกเอาไว้เป็นอันนี้มีเศร้าหาเขาหนีเส้นตาเศร้าหาเศร้าหาเลยกันนะเขาหนีเส้นตาเศร้าหา
แล้วก็คนหลวงเขามาย่าบ้านนี่เหรอจะได้เดี๋ยวดิ คนหลวงเขามาย่าบ้านนี่เหรอ
ยาเด้อเฮาเฮายาเอาคนเดียว
อ๋อเป็นเงินของเขาเองเหรอ
เด็กเขามาปัน
อ๋อเล็กเขาปั่นเองแต่ว่าเขาสลานี่เป็นของเขาเนาะ
เฮาเฮ็ดเอาคนเดียว
อ๋อ
มาเฮ็ดเด้อ
คนหลังเฮ็ดให้เด้อ แล้วมีกี่คนนี่มานอนนี่ในนี่กี่คน
ก็เดินเดียวก็ก็ครอบครัวเดียวก็
เหลือครอบครัวเดียวนะ
คนกลับบ้านหมดแล้ว
นอกนั้นกลับบ้านหมดแล้วแล้วบ้านตีเสียแน่น ของพ่อเท่านี้บ้านหมดเหลือแล้วมามีเหลือบ้านมีเหลือ
นี่มันมีเหลือ
อ๋อ
มีเหลือจังกลับไปแปลงบ้านอยู่เดียวเติมหมดเลย
ตอนนี้อุ้ยไงว่ามานอนที่นี่เหลือครอบครัวเดียว
อ๋อเหลือครอบครัวเดียว
อืม อ๋อเปิดกลับบ้านหมดไปแล้วเนาะ นอนนี่ได้กี่วันแล้วครับนี่
เดินไปแล้ว
เดือนปลายแล้วเนาะ
เดินไปสามวันสองวันสามวันวันนี้ครับ
ครับวันนี้เรามาถึง จุดที่เราบริจาคนะครับเป็นรอบที่สองนะฮะเนื่องจากว่าเรามาครั้งแรกแล้วหนึ่งรอบ แต่วันนี้เราโชคดีครับทาง พ่อกำนันอู๊ดนะครับได้นำท่านสสของ พรรครัฐบาลมาร่วมด้วยนะท่านก็ได้นำสิ่งของมาร่วมแจกนะครับอยากจะให้ท่านได้คุยสักนิดหนึ่งนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะเกี่ยวกับความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องเรา แล้วท่านได้ช่วยเหลือดูแลอย่างไรบ้างครับ
อันนี้ วันที่สี่
ครับ
วันที่สี่ถึงแล้วก็ พูดไทยไม่ค่อยเป็นนะแต่ว่าต้อง
พูด
พยายาม
พูดภาษาภาษาท่านเลยก็ได้
เออพยายามพูดแต่ว่าเออเขาไม่มีบ้านไม่มีอะไรน้ำท่วม
ครับ ครับ
เอออยู่พรรค พรรคศักดิ์ศรีพรรคสิงโต แล้วก็ร่วมกัน เช่นนี้พรรค สิงโต
สิงโต
สิงโตแล้วก็พวก รวมแล้วก็ เอาเรือมา ได้ ทำ เสียหมด
ครับ
เพราะว่า ขึ้นรถไม่ได้ แล้วก็ ขึ้นเรือมา แล้วก็ต้องเดินเดินเดินมา
ขึ้นมาทาง
เดินแล้วก็ข้ามน้ำน้ำอย่างเนี้ย
คือตอนตอนที่ช่วงเกิดเหตุใหม่ๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะดินมันถล่มปิดถนนหมด
ใช่ค่ะ
แต่ท่านก็เอาเรือเข้ามาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง
มาครับรัฐบาล
อ๋อของของรัฐบาลเรา
เยอะๆทหาร
ครับ
ร่วมกัน มาช่วยมาช่วย
ครับ แล้วนอกจากเราเอาของมาบริจาคแล้วเนี่ย ในอนาคตต่อไปนี่ทางท่านสสจะช่วยอย่างไรบ้างครับ
เดี๋ยวนี้ ทักษิณ อำเภอขยับ อำเภอทักษิณก็ใช่ ที่สุด จุดสุดนะ แล้วก็รัฐบาลที่ ตองกี นี่เป็น เมืองไทยไทยไทยใหญ่ เขาก็ช่วยแล้วก็ รัฐบาลพม่า เต็งเส่ง
ครับ
นี่ก็ช่วย
ท่านก็ช่วยนะฮะ
ตังตังแล้วก็ของใช้แล้วก็เสียงแดด
ครับ
แล้วก็ทำทำอะไรบ้าง
อ๋อ
หนูก็ช่วยอยู่
คือคือตอนนี้นำเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างคือโซลาร์เซลล์เข้ามาช่วยแล้ว
ก็ช่วยแล้ว
ครับแล้วบ้านที่หายไปนี่ทางท่านสสได้ช่วยเหลืออย่างไรบ้าง
อันนี้รัฐบาลจะช่วยให้เป็นบ้าน
อ๋อครับครับ
ทำให้เรียบร้อย
ครับ
นะ
ครับก็ก็ถือว่าเป็น เป็นบุญของชาวบ้านเหมือนกันนะฮะที่ทางรัฐบาลเองกับท่านสสได้มาช่วยครับนี่คือท่านสสนะฮะของรัฐบาล ในปัจจุบันนะครับที่ พรรคสิงโตนะฮะซึ่งเป็นของอ่าซึ่งมีท่านเต็งเส่งเป็นผู้นำ นะครับท่านได้มีน้ำใจนะครับมาช่วยช่วยตั้งแต่ครั้งแรกนะที่เกิดดินถล่มน้ำถล่มนะครับหากเข้ามาไม่ได้ท่านก็เอาเรือเข้ามานะครับลุยน้ำเข้ามานะครับน้ำสูงแค่อกนะครับแต่ว่าท่านก็พยายามเข้ามาช่วยนี่คือน้ำใจของท่านสสนะที่มาช่วยพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยที่ บ้านน้ำไก่ป่าแลวเชียงราบแห่งนี้ครับ ครับ ครับนี่คือท่านพ่อกำนันนะฮะของบ้านไก่บ้านน้ำไก่ป่าแลวเชียงราบนะฮะอยากจะสอบถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันที่เกิด ดินถล่มน้ำถล่มเนี่ยนะฮะเป็นวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่สี่
วันที่สี่ แล้วก็เวลาประมาณกี่โมงฮะ
เวลากลางคืนเวลาสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง ตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างฮะอยากให้ท่านพ่อกำนันช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงกลางคืนนะกลางคืนนี่มันน้ำใหญ่มากกว่าสิบสองโมงสิบสองโมงนี่พอตั้งปุ้นพอตั้งแต่มัน พอตั้งแต่ในน้ำถมถมมาก่อนตั้งหวานลุกมามาตุยมาตุยก็มันขึ้นตั้งนี่กวัดตั้งนี่ขึ้นถมมาทั้ง
ครับ
น้ำหอยเข้ามาเข้ามาก็ขึ้นไปมันแดนไปมันซอยกันเลย
ครับ
ถึงเมืองนี่แดงประมาณสามโมงสี่โมงมาก็ หันมาในตุ้ยทั้งปุ้นเนี่ยมีเมียขึ้นเนี่ยหายกว่าหายกว่าแล้วถึงเมืองแดงมามาตุ้ยก็
อืม
เมืองแดงมาประมาณสี่โมงห้าโมงนี่กันน้ำตั้งปอตั้งนี่ขึ้นเข้ามาทาง
เข้ามาอีก
เข้ามามันเข้ามาอีก
อ่า
เข้ามาอีกก็เป็นควันเป็นควันไหม้มาเต็มอะทั้งวันเนี่ยเต็มก็ก็ตั้งปุ้นก็ไฟมันหันไปอะ
ครับ อืม
ประมาณฝนเหือแดน้ำตั้งในเหี่ยงไงหมกเก้าโมงสิบโมงมาเนี่ยไปหากุ้นเนี่ยหันกุ้นหายไปอยู่สามสิบปลาย
ครับ
สามสิบปลายเนี่ยถึงประมาณเก้าโมงสิบโมงเนี่ยหาน้ำเหี่ยงมาเนี่ยเอาเป้เอาไม้ราคาได้ก็ สอหากันสอหาเนี่ยถึงไหลมาเนี่ยสิบโมงสิบโมงเนี่ย เดี๋ยวสิบสองโมงมาเนี่ยไหลหมดอะไหลหมดหายไปอยู่หาคน
ครับ หายไปห้าคน
หาคนไปหลามาเลยไหลมาทางคนนึงตั้งวันปรุงเขาวันตั้งปุ้นเขาเก็บเขาไปช่วยมือมาว่ะ
ครับ
แล้วก็หายไปอยู่สี่คนห้าคน
สี่คนนี้หายหมายถึงว่า
อ่าหายไป
หายไปเลย
หายไปแล้วหา
แล้วก็บ้านที่พังตรงไหนบ้าง
อันที่ฟังนี่ที่น้ำไก่นี่ เสาอีทอันนี้มันไหลไปจอมน้ำ
ครับ แล้วก็บ้านอื่นมีอีกกี่หมู่บ้านฮะ
ไว้น้ำแข็งน้ำแข็งสาม
ครับ
โคโก้ โคโก้สี่
ครับ
มันมีไม้แปดอันนั้นหายไปหมด
ครับสามสิบกว่าหลัง
สามสิบกว่าหลังเนี่ยหายหายไป
ครับ ครับแล้วหลังหลังจากที่ได้เกิดปัญหาแล้วเนี่ยได้มีใครเข้ามาช่วยเป็นชุดแรก
วันที่สี่วันที่ห้าวันที่ห้าก็มันน้ำมันจังขามเลยตั้งที่พูดก็โคโคขาด
ครับ
ตั้งพูดก็โคขาดถนนขาดหมดขาดหมดก็เอากูตั้งวันพุงวันนั้นก็เขามาสูงเขาเขา
ครับ
ประมาณวันหนึ่งเลยวันมาก็รัฐบาลเข้ามาถึงที่ว่ามีใหม่
ครับ
อ่าถึง ผักสังสีก็มาเจี้ยๆเนาะภาคไหนก็มา
ครับ
คุณเมืองก็มามาตึกเตียน น้ำคึมก็มาอำไหล
ครับ
มาอำไหลก็ทางวันวันที่ห้าวันที่หกมันเขาขึ้นมาตั้งเฮือ
อืม
ขึ้นมาตั้งเฮือมีข้าวสารมีของกินของย่ำเนี่ยมาช่วย
ครับ ที่ที่มาภาคแรกเลยนี่คือภาคของสิงโต
ครับ
ภาคของท่านเต็งเส่งนี่นะ
อ่า
ครับแล้วก็ท่านสสใช่ไหมฮะ
สสใช่
ครับได้เข้ามาช่วยเหลือเป็นคนแรกเลย
ใช่
ครับ
แล้วก็เขาจะ
แล้วหลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย ทางท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
เอ่อในความเสียนี้ก็สบายสบายเนาะพี่น้องพี่น้องๆเนาะตั้งนี้ตั้งหน้ามาช่วยก็ขอบใจยินดีกับผู้คน
ครับคือตอนนี้เรื่องอาหารการกินไม่ขาดแคลนแล้วเนาะ
ไม่ขาด
คือขาดแคลนก็แต่เรื่องของการก่อสร้างบ้าน ครับซึ่งเมื่อกี้ท่านสสก็บอกว่าจะช่วยเหลือเนาะทางภาครัฐบาลก็จะช่วยเหลือ อยากจะบอกฝากไปถึงรัฐบาลไปถึงท่านสสอย่างไรบ้างครับ
เราจะเพิ่นในเขาได้เฮ็ดปันเนี่ยนะแต่ให้นาเขานี่ให้นานี่ตีน ผมจะเอาเครื่องจักรเนาะเอารถใหญ่มาเฮ็ดขึ้นนี่มันไหลนะ
ครับ
อ่านานี่มันดูมันเดียว
ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งขอเชิญท่านกำนันฮะ อีกท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะคนนี้เป็นท่านกำนันอู๊ดนะฮะอยู่ท่าขี้เหล็ก แต่ว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่สำคัญมากเราได้มาสองรอบเนี่ยก็เพราะความช่วยเหลือจากท่านนะครับ อยากจะถามความรู้สึกว่า ท่านอยู่คนละที่นะฮะอยู่คนละตำบล ท่านคิดยังไงฮะที่พอเกิดเหตุแล้ว ได้รุดเข้ามาช่วยอย่างเร็วมากเลยเนี่ย
ก็ตอนแรกก็ได้ยินว่าน้ำท่วมตรงนี้ก็เห็นพี่น้องบ้านน้ำไกลแล้วก็หลายหมู่บ้านก็ มีถึงเสียชีวิตด้วย แล้วก็บ้านนี่ไหลจนไม่เห็นหลังคาก็
ครับ
ยี่สิบกว่าหลังคาก็เลย ใช้ขยายเสียงในหมู่บ้านแล้วก็ ประกาศกันบางคนก็มาก่อนก็ได้มาทีหลังก็มีต่างคนต่างช่วย
อืม ครับ
เพราะว่าบางคนก็ที่บ้านผมก็มีญาติญาติแถวนี้เหมือนกันบางคนก็มาก็ผลักกันมาก็มี
ครับ อืม
ครับพอตอนหลังผมรวบรวมแล้วก็ บังเอิญ เจอพี่น้องฝั่งไทยมีน้ำใจมาด้วยอยากจะช่วยก็เลย รวมกันแล้วก็ของบริจาคมาถือว่าเที่ยวที่สองครับครั้งนี้
ทราบว่าทางท่านกำนันเองก็กำลังจะเอาพวกทรายพวกไม่ใช่หิน
ไม่เป็นเหล็กปูน
ปูนนะครับมาช่วยเหลือด้วย
ครับวันนี้ก็เอามาครับเหล็ก
ครับ
มาสองร้อยเส้นปูนได้อยู่สี่สิบห้าถุง
อ๋อ
ที่จริงอยากจะเอามาเยอะกว่านี้แต่เอามาไม่ได้ตรงด่านมันขัดตรงด่านครับ
ครับต้องทยอยมา
เมื่อ เมื่อกี้ก็ต้องอาศัยท่านสส
ครับ
พรรค สิงโตนี่แหละช่วยเจรจา
สิงโตของท่านเต็งเส่งเนี่ยนะฮะ
เอามา ช่วยเอามาให้ครับ
ครับ ครับ ครับนี่คือน้ำใจนะไม่ว่าจะเป็นจาก ทางพี่น้องฝั่งพม่าเองโดยท่านกำนันอู๊ดนะฮะโดยท่านกำนันที่ในพื้นที่นะครับแล้วก็ทางพ่อแม่พี่น้องจากฝั่งไทยก็ตาม นะครับฝั่งพม่าก็ตามได้ นำเอาสิ่งที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อน มามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องที่นี่นะครับในยามทุกข์นี่คือน้ำใจครับ เราอยากจะเห็นประชาชนทุกประเทศ ทุกภาคนะครับ มีน้ำใจต่อกันอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าต่อไปนี้อีกไม่กี่เดือนนี้นะครับ เอ อี ซี เปิดโลกเราเปิด ชายแดนแทบจะไม่มีความหมาย นั่นหมายถึงว่าประชาชนหลายๆฝ่ายจะข้ามไปมาหาสู่กัน เราจึงอยากจะให้แบ่งปันน้ำใจให้แก่กันและกันครับ
อ้ายก็มา
วันนั้นไอ้มาถึงเพศนะ
เออ
โอ้
โอ้เพิ่นว่าข้ามาจังไงเว้ยซ้อหา
ครับตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่บ้านน้ำแผงนะฮะ ซึ่งเป็นเขตเดียวกับบ้านป่าแลวเชียงราบนะเชียงราบนะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่ากองไม้เหล่านี้สูงมากนะครับ แล้วก็เยอะมากนะครับ ที่น้ำป่าพัดมานะฮะภูเขาด้านหลังนี่จะถล่มนะครับ แล้วก็น้ำป่าพัดเอาบรรดาไม้ต่างๆเหล่านี้นะครับ เข้ามาถล่มในหมู่บ้านนะฮะเราจะเห็นว่าบ้านทางซ้ายมือนี่นะฮะเดี๋ยวตามผมมานะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่าบ้านซ้ายมือนี้นะฮะตรงนี้นะครับ มีบ้านอยู่นะครับหนึ่งหลัง แล้วก็ถูกน้ำป่าพัดหายไป และตรงที่ผมชี้มือไปตรงนี้นะฮะท่านจะเห็นนะครับว่า ตรงนี้เนี่ยมีบ้านอยู่สี่หลังนะครับ แล้วก็ถูกน้ำป่าพัดหายไปครับ นี่คือ เศษไม้เศษซุงต่างๆนะครับ ที่ภูเขาถล่มนะครับ ถ้าท่านมองไปทางนี้นะฮะทางที่ผมชี้มือนะครับ ท่านจะเห็นว่ามีภูเขาลูกหนึ่งนะครับ ท่านเห็นไหมครับว่าเป็นแนวภูเขาที่ถล่มลงมาเยอะมาก นะครับ ท่านเห็นรอยเล็กๆนี่ไม่เล็กนะครับ แต่ละรอยเนี่ยกว้างไม่ต่ำกว่า สามสี่ ไร่นะฮะที่ถล่มลงมานะครับ แล้วก็นำเอาไม้ต่างๆเหล่านี้นะฮะมาตามลำห้วย ถล่มเข้าหมู่บ้าน บ้านน้ำแผงแห่งนี้นะครับ ได้รับความเสียหายหนักเช่นเดียวกันนะครับ กับบ้าน ป่าแลวเชียงราบนะครับ ที่เราไปที่เราไปรายงานเมื่อสักครู่กับทางท่านสสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะท่าน เเราอยากจะบอกว่า ปัญหาที่เกิดทั้งหมดเนี่ยนะฮะมาจากเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าเป็นหลักนะครับ เพราะว่าการที่ไม่ว่าประเทศใดก็ตามนะฮะถ้าปล่อยให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะอยู่กันตามชะตากรรมของตัวเอง นะครับ โดยไม่มีการจัดสรรโดยไม่มีการเข้ามาบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ป่าการใช้พื้นที่การทำมาหากินทางด้านการเกษตร นะครับ ชาวบ้านเขาไม่รู้เขาก็จะตัดป่านะครับ เพื่อปลูก เราจะเห็นนะครับว่าภูเขาหลายลูกนะครับข้างหลังผมนี่นะฮะก็จะมีการปลูกยางพาราเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้นยางพารานี่ครับท่านที่เคารพครับมันเป็นพืชเชิงเดี่ยวนะฮะแล้วรากของยางพารานี้จะหากินบนผิวดินไม่มีรากแก้วเมื่อไม่มีรากแก้วก็ไม่สามารถที่จะดูดซับน้ำไว้ได้และภูเขาที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทางแถบนี้นะครับจะเป็นภูเขาดินหรือภูเขาลูกรังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเกิดฝนตกนานๆเข้า มันก็จะ ไม่สามารถที่จะอุ้มน้ำไว้ได้นะครับการดูดน้ำของของดินนะฮะ พอไม่สามารถที่จะอุ้มน้ำไว้ได้แน่นอนครับมันก็ถล่มลงมานะครับแล้วก็กลายเป็นภัยพิบัตินะครับที่มา เกิดแก่มนุษย์หรือว่าเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะการบริหารจัดการเรื่องของป่านี่สำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางประเทศพม่าก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยก็ตาม ประเทศไทยตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีการตัดไม้ทำลายป่าสูงมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มนายทุนกลุ่มนักการเมืองหรือนักธุรกิจ ดังนั้นเนี่ยนะฮะปัญหาที่มันเกิดเนี่ยไม่ได้เกิดแก่กลุ่มนายทุนพวกนี้หรือไม่ได้เกิดแก่ข้าราชการที่พากันกินป่าหรือไปทุจริตเกี่ยวกับเรื่องของป่าการสร้างสนามกอล์ฟการสร้างรีสอร์ทการสร้างอะไรก็ตามเหล่านี้นะฮะ แต่มันเกิดกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับที่พ่อแม่พี่น้องชาวพม่าเราได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นะครับเราได้สัมภาษณ์ทางท่านสส แล้วก็ได้พูดคุยนอกรอบ เรารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะฮะท่านได้ให้นโยบายว่า ในโอกาสต่อไปเนี่ย นะฮะทางรัฐบาลก็จะมีการส่งเสริมการปลูกป่าเพิ่มมากขึ้นนะฮะเพื่อป้องกันปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติหรืออุทกภัยที่เกิดขึ้น นะครับนี่คือจุดเริ่มต้น และเชื่อเหลือเกินว่าณวันนี้เวลานี้เนี่ยหลายๆประเทศก็กำลังหันมามองเกี่ยวกับเรื่องของการ อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประเทศไทยเราเองก็คงจะต้องดำเนินการเช่นเดียวกันนะครับไม่เช่นนั้น ปัญหาความเสียหายต่างๆเหล่านี้นะครับจะเกิดขึ้นอีกนานแสนนานและแน่นอนครับคนที่ได้รับผลกระทบก็คือประชาชน หรือคนรากหญ้า เพราะไม่มีโอกาสที่จะไป ออยู่ในเมืองใหญ่ๆไม่มีโอกาสที่จะไป มีบ้านดีๆนะครับก็ต้องอยู่กันตามยถากรรมหรืออยู่กันในพื้นที่นะครับและส่วนใหญ่พ่อแม่พี่น้องเองก็ต้องการอยู่ พื้นที่ที่ใกล้แหล่งน้ำนะฮะเพราะว่าไม่มีไฟฟ้า ไม่มีประปา ก็ต้องอาศัยน้ำจากห้วยหนองคลองบึงหรือลำห้วยนะครับเอามาเป็นใช้ในการอุปโภคบริโภค และก็แน่นอนอีกเช่นเดียวกันนะครับเมื่ออยู่ตามริมแม่น้ำมันเป็นที่ลุ่ม เมื่อเกิดภัยพิบัติเมื่อเกิดอุทกภัย เมื่อเกิด ภูเขาถล่ม สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทับถมกลับเข้ามาหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนดังที่มันเกิดในครั้งนี้ที่ประเทศพม่าแห่งนี้ครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่แก้วนะฮะ ซึ่งเป็นบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ใน เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ อยากถามพี่แก้วหน่อยครับว่า มันมันเกิดขึ้นตอนกี่โมงฮะ
อ๋อประมาณ ตอนแรกนี่ ก็นิดเดียวครับ ใหญ่นิดเดียวประมาณ
อืม
ตีสองครับ
ตีสอง
ครับ
น้ำมาไม่มาก
ครับ
ของคืนวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่สี่ครับ
วันที่สี่เนาะ
ครับผม
น้ำมาไม่มาก
ไม่มากตอนแรกนี่ไม่มากครับแต่
ครับเราเราก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่
ครับไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่
อ่า
แล้วก็
แล้วต่อจากนั้นล่ะ
ต่อจากนั้นประมาณ ห้าห้าโมงครับตีห้าครับ
ตีห้า
เออครับ
มาใหญ่เลย
กำลังจะสว่างครับ
ครับ
แล้วก็มัน ไม่รู้คล้ายๆแบบสึนามิอะครับ
อืม
สึนามิใหญ่มากเลย
มาทั้งมีทั้งต้นไม้ทั้งน้ำทั้งอะไรมาเลย
ครับผม ครับ
มันมีเสียงดังไหม
เสียงดังครับ
เสียงดังแบบไหนฮะ
เสียงดังแบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มอะไรแบบนี้ครับ
อืม
เป็นลูกหินอะไรกระแทก
กลิ้งมาด้วย
ครับผม
ครับแล้วตอนนั้นพี่แก้วอยู่บ้านหลังเนี้ยนะ
ตอนนั้นนี่ พอดีโชคดีออกจากบ้านแล้วครับ
อ๋อไปไปอยู่บ้านญาติ
ครับ ครับ อยู่บ้านพ่อครับบ้านพ่อ
ครับ บ้านพ่อ แล้วพี่แก้วมีครอบครัวไหม
อ๋อพอดีมี ภรรยาครับ
อ๋อ
อยู่นู่น
ตอนนั้นก็ไปอยู่ที่นู่นหมด
ครับ
ไม่ภรรยาแล้วลูกลูกมีไหมฮะ
ลูกไม่มีครับ
ไม่มี
ครับผม
ไม่ได้อยู่บ้าน ทำไมถึงไปอยู่บ้านพ่อวันนั้น
ก็ไม่รู้คล้ายๆแบบมันสังหรณ์ใจอะไรไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
ก็เลยเก็บ ได้แต่เสื้อผ้าครับ
ครับแล้วก็ไปนู่น
ครับผม
พอตื่นเช้ามาปรากฏว่าเมื่อเมื่อน้ำป่ามาตอนช่วงน้ำป่ามาในยชาวบ้านทำยังไงบ้าง
ชาวบ้านเขาก็ยังไม่ตื่นกันเลยครับ
ครับ
ชาวบ้าน แต่ คล้ายๆบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ย
ครับ
เขาก็ตื่นกันอยู่ แต่ในบ้านนี่เขายังไม่ได้ยินครับ
อืม
เพราะว่าฝนมันตกหนักครับ
ครับ
เสียงมันดัง
ครับ
ก็เลยไม่ได้ยินครับ
แล้ว แล้วเห็นว่ามีบ้านสามสี่หลังตรงหน้าบ้านพี่แก้วนี่ไหลไปกับน้ำด้วย
อ๋อนี่มี นะครับ
ครับ
อัน
ตรงตรงที่มี
ครับผม
ป้ายเนี่ยนะฮะ
ครับ ตอนแรกที่มันยังไม่ได้ไหลเนี่ย
อ๋อ
ก็เป็นแบบนี้ครับ
เป็นบ้านลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
แล้วตอนนี้ไหลไปหมด
ครับ
แล้วคนในบ้านล่ะฮะได้ออกมาทันไหม
ได้ออกครับ
อ๋อออกมาทันอยู่
ได้ออกครับผม
ไม่มีผู้เสียชีวิต
ครับ
ครับ
ไม่มีครับ
ตอนนั้นพี่แก้วนึกเป็นยังไงฮะตกใจไหม
ก็ตกใจอ่ะ นึกยังไงไม่ออก
อ๋อ
<laughs> เอาตัวเกือบนั่นอ่ะ
ครับแล้วที่ที่บ้านพ่อนี่น้ำน้ำถึงไหมฮะ
เอา ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงเนาะ
ครับ อยู่ข้างใน
ครับ
บ้านมันสูง ตึกตึกมันสูง
อ๋อ
ที่ดินมันสูงครับ
ครับ
ก็เลยน้ำมันไม่ถึง
ก็แสดงว่าอ่าชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่ไม่มีผู้บาดเจ็บ
ครับ
ผู้เสียชีวิต
ครับไม่มี
อยู่ที่นั่น
ครับ
ครับ
โชคดีครับโชคดีไม่มีใครเป็นอะไรครับ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ย พี่แก้วคิดว่ามันเกิดจากอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันเกิดจากน้ำป่าไหลหลากครับ
ครับ
พอดีมันฝนไม่ได้ตกมานานแล้ว
อืม
ก็เลยเริ่มตก สองสามวัน เรื่อยๆอ่ะ
ตกตกหนักเลยใช่ไหมฮะสองสามวันติดกัน
ตกหนักเลยครับครับผม
ครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็เกิดดินถล่ม
ครับ
นะแล้วก็เกิดน้ำป่าอย่างที่ว่านะฮะ ครับ
พอดีมันมีภูเขามันถล่มลงมา ถล่มลงมา
อืม
ก็เลยเหมือนคล้ายๆแบบหนองน้ำอ่ะ
อ่าอ่า
มัน มันออกระบายน้ำมันออกไม่ได้เลยครับ
ครับมันถล่มออกมาเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วพอมันตกเยอะๆมาคล้ายๆแบบหนองน้ำอ่ะก็เลยทะลุมาไม่รู้เลย
ครับ
ใหญ่มาก
ครับครับนี่คือพี่แก้วนะฮะเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ นะเป็นอีกผู้หนึ่งที่ เป็นคนที่นี่นะครับแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิด อุทกภัยครั้งใหญ่ในครั้งนี้นะครับ ครับ นี่คือช่วงปิดท้ายรายการเจาะความจริงวันนี้นะฮะที่เรามาแจกสิ่งของแล้วก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัยเกี่ยวกับเรื่องของความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวพม่าของเรานะครับ นี่คือบ้านของป้าหนุ่มนะนางขันคำนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าบ้านเนี่ยแต่เดิมเป็นหลังอย่างนี้นะฮะสวยงามนะครับ นะครับและตรงพื้นที่ปักป้ายนี้ก็คือบ้านของของที่ ที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ แต่ปรากฏว่าณเวลานี้ท่านมองไปเลยนะครับจะเห็นว่า มีแต่ความว่างเปล่านะฮะ ไม่มีบ้านแล้วนะเนื่องจากว่าถูกน้ำพัดหายไปสี่หลังครับ นะครับนี่คือ ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับและก็นี่คือความแรงนะฮะของอุทกภัยในครั้งนี้เนื่องจากว่ามีทั้งท่อนซุงมีทั้งก้อนหินนะครับก้อนขนาดใหญ่ครับพี่น้องครับบางก้อนใหญ่เท่ากับรถปิกอัพด้วยซ้ำนะฮะแต่ก็สามารถถูกน้ำเนี่ยผลักดันถล่มเข้ามานะฮะและก็กระแทกกับตัวบ้านทั้งสี่หลังเนี่ยหายไปนะครับกับสายน้ำ นะครับ เหมือนกับที่ท่านได้เห็นอยู่ในภาพเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดใจ เป็นเรื่องที่น่าสงสาร และก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจด้วยเหตุนี้แหละครับ ทางผมเต่านินจา ทางกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันแม่สายนะโดยน้องใหญ่ และทางกลุ่มพ่อแม่พี่น้องชาวผาหมีพ่อแม่พี่น้องชาวแม่สายลำปางลำพูนเชียงใหม่สุโขทัยนะครับและก็อีกหลายจังหวัด ที่ได้ร่วมกับเรานำเอาสิ่งของมอบให้และก็ให้เรานำมาบริจาคช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในกรณีที่เกิดความทุกข์ในขณะนี้นะครับและเราก็นำเอาสิ่งของทุกชิ้นที่เราได้รับบริจาคนำมามอบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่คือน้ำใจจากคนไทยกลุ่มหนึ่งที่ทำเพื่อประเทศชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อสานความรักความสามัคคีและสานความ เข้าใจอันดีต่อกันระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่าครับ